รุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมแล้วก็ขอสวัสดี วันวาเลนไทน์นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับผมสองเด้งกันเลยทีเดียวครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ นำเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ กระดานนี้ฝั่งสีแดงนั้นเป็นของ AI นะครับฝั่งสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับผมเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการผูกหมากแล้วก็รูปแบบการถอดหมากวิธีการถอดหมากเข้าทำแต้มของทั้งคู่ไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือก โดดม้าขึ้นมาครับ AI เลือก ทะแยงเม็ดตัวนี้ครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือกเดินโคนขึ้นมาผูกเบี้ยด้านบนไว้ครับ AI ก็ เลือกเดินโคนเช่นเดียวกัน AI เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK ยังเฉยๆครับ โยกขุนมาหลบครับผม AI ปูสองเบี้ยขึ้นไป ดูทรงเหมือนจะเล่นเป็นม้าโยงขวาครับ AI ไม่รู้จะเดาใจ AI ถูกหรือเปล่าครับสำหรับ กระดานนี้ โอ้โห AI ปูสามเบี้ยขึ้นไปครับสงสัย จะรอจังหวะทิ่มเบี้ยสูงนะครับสำหรับ AI ครับปูสามเบี้ยอย่างนี้ขึ้นไป เตรียมตัวกินตัดเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ปูสามเบี้ยมาอย่างนี้แรงเหลือเกินครับต้อง กินตัดครับ โดดม้ามาครับ โยงขวาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ยังเฉยๆครับ เลือกขึ้นโคนเตรียมมาผูกเบี้ยครับ เสริมกำลังการตั้งรับโอ้โหจังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK เลือกโจมตีเบี้ยครับกินตัดเข้ามา สามเบี้ย AI ก็ยังไม่หายครับผม โอ้โหเอาละครับถ้า AI ทิมเบี้ยสูงได้นี่อาจจะเป็น ข้อได้เปรียบนะครับดูว่า จะยังไงครับในกระดานนี้ ผู้เล่น PlayOK ก็พยายามเสริมรูปแบบการตั้งรับครับ โดดม้ามาเป็นทรงม้ามังกรครับสำหรับ AI โอ้โหผู้เล่น PlayOK เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับ AI ได้จังหวะทิ่มเบี้ยสูงหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ ไม่เหลือครับผม AI เห็นช่องก็เทียมเบี้ยสูงเลยครับ จะกินตัดไหมครับสำหรับผู้เล่น POK ไม่เลือกใช้เบี้ยตัวนี้กินตัดเข้ามานะครับ เลือก ทะแยงเม็ดนะครับ เข้ามานะครับ จะเสียเม็ดให้ AI หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ AI ครับเลือกเดินเรือมาผูกเบี้ยสูงไว้อีกชั้นหนึ่งครับ เอาละครับ จะถอดหมากผู้เล่น POK อีไม้ไหนครับสำหรับกระดานนี้ของ AI เราจะได้เห็นช็อตเด็ดแบบไหนกันครับ เดินเม็ดขึ้นไปผูกเบี้ยครับสำหรับผู้เล่นAI นะครับ โอ้โห จังหวะนี้ เดินเบี้ยมาโจมตีม้ากับเบี้ยริมกระดานครับสำหรับเบี้ยของผู้เล่น POK ตัวนี้ครับ โอ้โห ท้าชนครับ AI ว่าไง AI กินตัดครับผม AI บอกสบายมากครับ โดดม้ามากินนะครับ จังหวะนี้ นะครับ เป็นการขยายหมากมาทางริมกระดานฝั่งซ้ายครับสำหรับผู้เล่น POK AI โยกมาเล่นฝั่งขวาครับ ปูสองเบี้ยขึ้นไป เอาครับ เดินเรือมากดตานี้ครับสำหรับเรือของฝั่งผู้เล่น POK น่าจะคิด ถอดหมาก AI เข้ามาทางฝั่งซ้ายกระดานนะครับสำหรับผู้เล่น POK นะครับดูว่า AI จะมีการตั้งรับหรือว่ามีลูกสอกกลับยังไงให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ AI ขึ้นขุนครับผูกเรือ โดดม้ามาครับสำหรับผู้เล่น POK AI เดินเรือมากดตานี้ครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับผม ปูสามเบี้ยครับริมกระดานฝั่งขวา เอาละครับ AI ก็พยายามที่จะขยายหมากขึ้นไปหาขุนของฝั่งผู้เล่น POK นะครับ ขนาบเรือครับจังหวะนี้ AI จังหวะนี้ AI โดดม้ามาตานี้ครับ โอ้โห สงสัยเตรียมขึ้นโคนขึ้นไปโจมตีไล่ม้านะครับ จังหวะนี้ เอาละครับ เตรียมตัวซ้อนเรือหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โห จังหวะนี้ AI เลือกเดินโคนขึ้นไปโจมตีม้าครับ ม้าจะถอยหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ จะถอยหรือจะแลกครับ โอ้โห ไม่ถอยม้าครับ เลือกซ้อนเรือครับ เอาละครับ สงสัยเตรียมที่จะเล่นเบี้ยตัวนี้นะครับสำหรับผู้เล่น POK AI ได้จังหวะกินเม็ดตัวนี้ก็ไปหงายเบี้ยครับ เอาละครับ ถ้าไม่รีบกำจัด มีโคนตัวนี้อยู่นะครับสำหรับ ไว้ตั้ง รับสำหรับเบี้ยหงายของ AI นะครับ ไว้ต้อนรับ จังหวะนี้ เลือกเดินโคนเข้ามากินครับ จังหวะนี้ AI เลือกใช้โคนเข้าไปทำลายม้าครับของฝั่งผู้เล่น POK ใช้ม้าโดดมากินไหมครับจังหวะนี้เลือกใช้ม้าโดดมากินครับ แลกกันครับม้าแลกโคนครับจังหวะนี้ของผู้เล่น POK และ AI ครับ เลือกเดินเรือมาตานี้ครับสำหรับ AI เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมากะแรกครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้ AI ซ้อนเรือครับ ท้าชนนะครับจังหวะนี้ ตาต่อตาฟันต่อฟันครับ จะยังไงครับสำหรับผู้เล่น POK เลือก ทะแยงโคนมาตานี้ครับ เตรียมมาช่วยนะครับสำหรับโคนตัวนี้ ใช้เรือกิน โอ้โหจังหวะนี้ต้องมีแลกกันนะครับ AI ใช้เบี้ยกินขึ้นไปครับจังหวะนี้ มาแล้วครับโคน เตรียมมา ยืนตั้งรับครับสำหรับโคนตัวนี้ของฝั่งผู้เล่น POK AI โยกเรือกดม้าครับ ทะแยงโคนเข้ามาผูกม้าไว้ครับสำหรับผู้เล่น POK เบี้ย AI ขาดอยู่นะครับดูว่าจะเสร็จผู้เล่น POK หรือเปล่าครับ โยกม้ามาครับ เอาครับโยกม้าถอยครับเตรียมกินเบี้ยตัวนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK AI ยังเฉยๆครับโดดม้ามาตานี้ครับไม่รู้จะทำอะไรครับม้าตัวนี้ จะบุกอีไม้ไหนให้เราได้รับชมครับสำหรับ AI นะครับ ตอนนี้ก็ยังสูสีครับผม เสร็จครับ ไปตามระเบียบครับสำหรับเบี้ยขาดตัวนี้ของ AI AI โดดม้ามาเทียมครับ มาคู่ดูสง่าครับจังหวะนี้ เลือกเดินโคนมาครับโอ้โหเอาแล้วครับ โคนผูกด้วยเรือครับจังหวะนี้ AI เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป ท้าชนครับจะแลกหรือจะยังไงครับสำหรับผู้เล่นโอเคกินตัดครับโจมตีครับ AI ใช้เบี้ยตัวนี้กินขึ้นไปทำลาย โอ้โหไม่กินส่วนนะครับจังหวะนี้ผู้เล่นโอเคเลือก จะ แลกเรือหรือเปล่าครับจังหวะนี้ความคิดของผู้เล่น POK นะครับโอ้โหถ้าเรือ โดน แลกนี่โคนตัวนี้อาจจะเป็น จุดอ่อนให้กับผู้เล่น POK ได้นะครับเป็นตัวฟรีนะครับดูว่าจะยังไงนะครับ AI โอ้โหเห็นจังหวะนี้กินเลยครับผม ถอยม้า มาทำลายเรือของฝั่ง AI ครับม้าตัวนี้ของฝั่งผู้เล่น POK โดดม้าตรงนี้ขึ้นมาครับ หวังจะมากินโคน โคนถอยไปไหนไม่ได้ครับผม มาตานี้ตานี้เท่านั้นครับเลือกเดินมาตานี้ครับโอ้โหเอาละครับโคนตัวนี้ จะโดนจับกินฟรีหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหไม่น่าพลาดเสียเรือไปนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ นิดเดียวเองนะครับเอาละครับมาแล้วครับขุน คอยมาปิดชีพโคนครับ โดดม้ามาครับ AI โดดม้ามาตานี้ หวังจะมาทำลูกนี้หรือเปล่าครับสำหรับม้าแดงของ AI จังหวะนี้ฝั่งลูกเลือกใช้เบี้ยตรงนี้กินทำลายเบี้ยของ AI โอ้โห ขุนเข้ามาประกบโคนแล้วครับจังหวะนี้แม่ เสียโคนฟรีไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับผู้เล่น POK เลือกเดินโคนขึ้นมาตั้งรับครับเตรียมตั้งรับม้า กินนะครับจังหวะนี้ โดนกินไปตามระเบียบครับ AI โดดฝั่งไม่โอเคโดดม้ามาตานี้ครับเตรียมผูกหมากตั้งรับครับ AI ก็ ไล่มา โอ้โหจังหวะนี้โยนโคนขึ้นมาครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย กะจะ ไปจังหวะนี้ทำไงครับผู้เล่น POK ลืมหรือเปล่าครับหรือว่ามีลูกสอกกลับ เลือกเดินไปตรงนี้ขึ้นมาครับทำลายโจมตีม้าครับ แต่ม้าก็โดดหนีได้นะครับโดดหนีมากินเบี้ยตัวนี้นะครับเอาละครับ จะมีการแลกม้าหรือเปล่าครับเนี่ยจังหวะนี้ ไม่แลกครับผมเสียเปรียบครับโดดมาตานี้ครับ โอ้โห พลาดโคนไปตัว2ตัวนะครับสำหรับผู้เล่น POK เอาละครับ เป็นธรรมดาครับ ก็เป็นกรณีที่เอาไว้ศึกษาครับผม ปูสามเบี้ยมาครับสำหรับผู้เล่น POK AI เริ่มบีบพื้นที่ครับ ตัวหมาก AI นั้นเริ่มที่จะ บีบพื้นที่เข้ามา หาขุนของฝั่งผู้เล่น POK นะครับเดินเบี้ยตัวนี้เข้ามาโจมตีเม็ดครับ โอ้เม็ดแรกนะครับผมจังหวะนี้ก็ทำลายตัวหมากนะครับเพื่อที่จะ ลด ตัวหมากของฝั่งผู้เล่น POK นะครับสำหรับ AI ครับ ใช้ขุนบีบพื้นที่เข้ามา ฝั่งผู้เล่น PlayOK พยายามที่จะไปหงายเบี้ยครับ AI ว่าไง AI ก็ยังไม่ทำอะไรครับผม โดดม้ามาตานี้ครับโอ้โหจะมากิน เบี้ยตรงนี้หรือเปล่าครับเนี่ยแลกม้ากินเบี้ยนะครับ มาครับหงายเบี้ยครับจังหวะนี้ AI ตอบโต้ด้วยการทำไงครับ ตอบโต้ด้วยการโดดม้ามาลุกตานี้ครับโอ้โหลุกได้กินเบี้ยด้วยนะครับเนี่ย เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับ โอ้โหแสบจริงๆครับ ไม่ยอมให้หงายเบี้ยเลยนะครับสำหรับผู้เล่นสำหรับ AI นะครับ หงายเบี้ยตรงนี้ครับสำหรับ ผู้เล่นPlayOK ครับโอ้โหพยายามมากครับต้องนับถือจิตใจจริงๆครับก็เอาใจช่วยนะครับผม มาเอาใจช่วยผู้เล่นPlayOK กันนะครับอีกนะครับจังหวะนี้ เบี้ยหงายตรงนี้มันลอยอยู่นะครับ โดดม้ามาโจมตี โคนของ AI โอ้โหโคนมานี่ครับแม่ แสบจริงๆครับม้าโดดมาตานี้ นะครับขุน ตะล่อมครับ ปิดไว้เลยครับปิดท้ายครัวของฝั่ง ขุนของฝั่งผู้เล่นโอเคไว้เลยครับสำหรับขุน AI นะครับ มาครับพยายามครับโดดมาต่อครับจังหวะนี้ โอ้โห นับถือจิตใจครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่ สุดยอดอีกท่านหนึ่งครับผม ที่ ไม่ยอมแพ้ จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับก็เป็นประโยชน์เอาไว้ให้เราได้ศึกษากันจนถึงปลายกระดานนะครับผมสำหรับผู้เล่นPlayOK ท่านนี้นะครับก็ชื่นชมจริงๆครับ นะครับโดด ทะแยงคูณเข้ามาทำรุกครับจังหวะนี้ ก็จบกันที่จุดนี้เลยนะครับผม เป็นการทำรุกจนนะครับสอดประสานกันระหว่าง โหตัวหมากถึง5ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นการทำรุกจนสอดประสานกันระหว่างขุนโคนเบี้ยแล้วก็ม้า2ตัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแข่งที่มีความสนุกนะครับผมก็ถ้าจะเห็นพลาดก็พลาดแค่โคนนะครับผมสำหรับผู้เล่นโอเคนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับก็ทำให้เกมเปลี่ยนกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความยอดเยี่ยมนะครับสำหรับรูปแบบการผูกหมากนะครับแล้วก็รูปแบบการขยายหมากการเดินหมากรอจังหวะเข้าทำนะครับสำหรับ AI นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าศึกษามากครับแล้วก็เป็นประโยชน์น่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เริ่มสนใจที่อยากจะเล่นหมากรุกไทยนะครับก็เอาไว้ศึกษาเพื่อหาแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยใหม่ๆนะครับผมก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับเกมในกระดานนี้นะครับผม ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ ผู้เล่นPlayOK ทุกท่านนะครับแล้วต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมหมากรุกแบบนี้ ทิ้งไว้ให้พวกเราได้นำมาศึกษานะครับ ได้มาถอดหมากศึกษากัน แล้วก็ได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เริ่มสนใจที่อยากเล่นหมากรุกไทย แล้วก็อยากที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองให้มี ยุทธวิธีเพิ่มขึ้นนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างในกรณีที่ศึกษานะครับ ผมก็เราก็ศึกษาทั้งข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อไม่ดีนะครับ ผมของในเกมนี้นะครับ เอาไว้ปรับใช้ในข้อดีแล้วก็นำไปใช้นะครับ ในข้อไม่ดีแล้วก็ นำไปศึกษานะครับเป็นกรณีศึกษาเอาไว้เผื่อ ถึงคิวเราก็จะได้ไม่ต้องเดินพลาดนะครับ ผมก็เป็นกรณีที่ศึกษาทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะครับสำหรับรุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.